E P C R six six two two zero.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านกับเชียงรายขายที่ดินนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปชมสิ่งที่ลูกค้าส่วนมากนะต้องการนะ ก็คือ ที่เนินป่าไม้นะฮะติดถนนลาดยางมีไฟฟ้าน้ำประปาครบครันนะฮะ บรรยากาศล้อมรอบด้วยทุ่งนานะฮะแล้วก็ชุมชนนะครับ อยู่ใกล้ตัวเมืองเชียงรายแค่ สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเนี่ยฮะ ที่ดินแปลงนี้มีโฉนดทั้งหมด หก แปลงด้วยกันนะฮะเนื้อที่ทั้งหมดรวม สิบสอง ไร่ เก้าสิบ กว่าตารางวานะฮะ ก็เป็นที่เนินมีต้นไม้ยืนต้นมีสวนลำไยนะฮะ ก็อยู่บ้านชนารายฮะตำบลเวียงชัยอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายฮะเป็นถนนหมู่บ้านเชื่อมระหว่าง บ้านชนารายบ้านชัยนิเวศแล้วก็บ้านศรีเวียงนะครับ แปลงนี้จุดเด่นก็คือเป็นที่เนินนะฮะล้อมรอบด้วยทุ่งบรรยากาศทุ่งนานะครับ ก็บรรยากาศดีมากครับไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะฮะใกล้โรงพยาบาลสมเด็จพระญาณสังวรนะฮะ ก็ขายกันยกแปลงกันเลยทีเดียวนะฮะ สิบสองล้านสองแสนสี่หมื่นกว่าบาทนะฮะ ก็เฉลี่ยไร่ละหนึ่งล้านบาทเท่านั้นเองนะฮะ ก็เป็น ที่สวยเลยมากเลยครับเหมาะมากครับสำหรับใครที่ต้องการที่ที่ดินที่เป็นเนินแบบนี้สร้างบ้านนะฮะบรรยากาศล้อมรอบด้วยทุ่งนานะฮะ มีไฟฟ้าน้ำประปาครบครันนะฮะไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายแค่สิบสองกิโลเมตรเท่านั้นนะครับลูกค้า เอกสารโฉนดฮะหกใบหกแปลงด้วยกันนะฮะติดถนนลาดยางคอนลาดยางมีไฟฟ้านะฮะน้ำประปา ก็ลักษณะโดยทั่วไปก็จะเป็นสวนผลไม้มีลิ้นจี่มีต้นไม้ใหญ่นะฮะแปลงนี้จุดเด่นก็คือนะฮะ ใกล้โรงพยาบาลสมเด็จพระญาณสังวรนะใกล้ตลาดสด บ้านศรีเวียงแล้วก็ห่างจากที่ว่าการอำเภอเวียงชัยประมาณสักห้ากิโลเมตรไม่ไกลนะครับผม ก็เป็นที่อุดมสมบูรณ์ด้วยป่าไม้เป็นที่เก่าแก่เลยนะฮะลูกค้า ถ้าหากลูกค้ามีกำลังพอกำลังทรัพย์พอนะฮะแล้วก็พัฒนาแปลงนี้ทำรีสอร์ทหรือบ้านพักหรูตากอากาศฮะก็ ก็สวยเลยทีเดียวนะฮะ ก็ลูกค้าท่านใดนะฮะสนใจที่ดินแปลงนี้สามารถนัดดูได้นะฮะนัดวันเวลาสถานที่นะฮะที่จะพาทุกท่านไปชมที่ดิน แปลงนี้ ที่จริงที่ดินแปลงนี้เราทางแอดมินและทีมงานก็ไปดูนะแต่มันจะเป็นป่าไม้ป่าต้นลิ้นจี่และไม้ยืนต้นเป็นยังไม่ได้พัฒนานะฮะ ก็ ก็ให้บินจะเห็นได้ว่านะฮะลูกค้าที่มีแหล่งน้ำที่อยู่ตรงซ้ายมือตรงมุมจอนะฮะก็เป็นแหล่งน้ำของ ชาวบ้านหมู่บ้านนะฮะที่กักเก็บน้ำไว้ฮะถือว่าเป็นอ่างเก็บน้ำโอ้น้ำเยอะเลยทีเดียวนะฮะก็ไหลมาจากที่เนินที่ภูเขาที่ที่เราจะขายนะลูกค้านะฮะ ก็จะเห็นได้ว่าด้านขวามือฮะจะมีทางสาธารณะเป็นทางการเกษตรนะฮะติดถนนยาวเลยทีเดียวร้อยกว่าเมตรเลยนะฮะ ก็บริเวณรอบๆก็จะเป็นทุ่งนาแปลงนี้ไม่เปล่าเปลี่ยวนะลูกค้านะก็ อยู่ใจกลางชุมชนนะทางเชื่อมหมู่บ้านระหว่างชัยนิเวศชัยนารายณ์นะครับแล้วก็บ้านศรีเวียงนะฮะตอนนี้เราดูบรรยากาศโดยรอบๆกันนะฮะว่ากว้างๆนะฮะว่ามีข้าวเขียวขจีนะฮะออกรวงสีเหลืองทองนะฮะก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากนะครับ ก็ใคร เป็นที่เนินนะที่ในฝันหลายๆคนที่อยากมีนะเป็นที่เนินแล้วก็บรรยากาศแบบนี้หายากมากนะลูกค้านะฮะ ราคาอาจจะกลางๆถึงไม่แรงมากฮะไร่ละหนึ่งล้านบาทสิบสองไร่ก็ประมาณสิบสองล้านเศษนะฮะสิบสองล้านสองแสนกว่าบาทนะฮะ ที่สำคัญนะฮะอยู่ใกล้โรงพยาบาลพระยานสังวรนะแล้วก็ชุมชนฮะ ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะครับลูกค้าแปลงนี้นะฮะ ก็ฝากแปลงนี้ด้วยละกันนะครับลูกค้าครับที่เนินสวยๆต้นไม้ยืนต้นนะฮะกับสวนลำไยสวนลิ้นจี่นะและไม้ยืนต้นละนาพันธุ์นะครับใกล้ๆตัวเมืองเชียงรายนะครับการเดินทางก็ใช้ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามมาสีเวียงแม่แลบหรือถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งห้าสองนะฮะหัวดอยพญาเม็งรายนะได้หมดแล้วและเชื่อมจุดตัดระหว่างบ้านชัยนารายณ์ชัยนิเวศนะฮะ ก็ใครที่ไม่รู้ ตำแหน่งที่ดินหรืออะไรนะฮะก็ติดต่อมาได้ทางเพจนะเชียงรายขายที่ดินนะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แป แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด นะฮะหรือทักมาหาข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะฮะฟองหอมนะฮะ F O N G H O M นะฮะฟองหอมนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยในแปลงนี้นะครับ ก็ขออภัยนะในคลิปนี้นะทางแอดมินไม่ได้ถ่ายในในตัวพื้นที่จริงให้ดูนะเพราะมันเป็นป่าไม่ได้ตัดยงตัดหญ้านะ ก็เลยถ่ายภาพมุมสูงมาให้ลูกค้าทุกท่านดูนะครับ ก็สถานที่จริงนัดดูได้นะฮะที่สวยเลยทีเดียวนะฮะลูกค้า มีไฟฟ้าน้ำประปาครบครันนะครับ ก็ขอบคุณมากที่รับชมและติดตามนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ